1 2 3 4 5 6 7อันนี้7เส้นนะ1 2 3 4 5 6 7โอเค7เส้นนะ7เส้นนะครับ7เส้นแล้วก็จะมีขอบที่ชัดเจนขอบสันเป็นสันเป็นขอบตั้งขึ้นมาเลย ขอบสันเป็นขอบตั้งขึ้นมาเลย นะฮะความสูงเส้นที่1สูงกว่าเส้นที่2ต่ำลงมาเส้นที่3นะเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นเส้นที่4ต่ำเส้นที่5เริ่มสูงขึ้นเส้นที่6ต่ำเส้นที่7ระนาบเดียวกับนี้สูงที่สุดนะครับระนาบเดียวกับ สังกตินะครับสังกติจะเป็นสันนะพี่น้องนี่ครับเรามาดูกัน7เส้นเห็นไหมครับ นี่ดูมิตินี้จะเห็นสังกติเป็นสันตั้งขึ้นมาเลยเห็นไหมครับ เป็นสันตั้งขึ้นมาเป็นสันตั้งขึ้นมาเลยเห็นไหม นี่ครับ นี่ เส้นที่7สั้นๆเล็กๆนะ อยู่ตรงท้ายเนี่ยสั้นๆเล็กๆนี่ครับ สวยงาม นะฮะ ลักษณะของสังกติเส้นสังกติทีนี้เส้นสังกติจะพาดลงมายาวและตรงข้างล่างจะแตกออกเป็นแยกออกเป็น รากต้นโพนะครับแยกออกเป็นรากต้นโพพาดยาวมาตรงนี้แต่ว่าจุดสังเกตก็คือจะมีเว้าแหว่งฝั่งนี้จะเว้าแหว่งเข้าไปเนี่ยเว้าแหว่งเว้าแหว่งนะครับจะมีเว้าแหว่งเว้าแหว่งแต่ฝั่งนี้ค่อนข้างที่จะลากลงมานะครับไม่เว้าแหว่งเท่าไหร่นะครับฝั่งนี้จะเว้าแหว่งเว้าแหว่งเห็นไหมครับเรามาดูกัน สังกตินะ ฟืบลงมาเห็นไหมครับเว้าแหว่งนิดนึงเห็นไหมมิตินี้เราจะเห็นเว้าแหว่งเห็นไหมครับเรามองมุมนี้เล่นแสงเอา นี่ครับเว้าแหว่งหน่อยนึงเห็นไหมครับเว้าแหว่งเว้าแหว่ง นี่อ่ะมิตินี้จะเห็นลักษณะการเว้าแหว่งนี่ครับฝั่งนี้ไม่ค่อยเว้าแหว่งเท่าไหร่เห็นไหม ไม่ค่อยเว้าแหว่งเท่าไหร่ แต่ฝั่งนี้จะเว้าแหว่ง